สบายดีพี่น้อง
นบดีๆ
สบายดีพี่น้อง มดสุคูสุคนมาพบพ้อกันคือเก่า
สบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อกินข้าวกินน้ำนำกันยามเช้าๆพี่น้องเอ้า ภาพบ่นิ่งเลยเป็นซูมๆเลยปะจ๊ะ
กินข้าวอยู่สวน
ลองกล้องใหม่เด้อพี่น้อง กินข้าวอ่ะโชว์เมนูนะกินข้าวกับอีหยัง
ปิ้งปลาทู ตำหมักถั่ว
โอ้แซ่บๆพี่น้อง
ไข่ลูก ลวกผัก ลวกผักในสวนนี่แหละ
กินข้าวอยู่สวนพี่น้องมื้อนี้ โอ้
ไปนะก็ อ่ะหอผักก่อน
ถ้ามันซูมมันหยังก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง สบายดีพี่น้อง กินข้าวกินน้ำนำกันเด้อ หนาวดิ ไข่ลูกซื้อมาแต่บุญคืนนี่แหละพี่น้อง โอ้เขาจะบ่ล่างเนาะ กินกันก็ได้ จะไปมอดน้ำบ่ เบิ่งดูเห็นข่อยอยู่บ่ ในกล้องเห็นบ่
ใส่กล้องหลัง
อืม
เห็น
เขาก็บ่ผัก
ฮัลโหลฮัลโหล นั่ง นั่งนี่ก็ได้นั่งนี่ก็ได้นั่งนี่
สบายดีสวัสดีพี่น้องปองไป
โอ้โหโอ้โห เอากระตุกน้ำไปเถอะเลยกระตุกน้ำไปเต็มเลย
ได้กินข้าวกับ ผู้นาพี่น้องเอ้ย เฮือนชานกับบ่มีคือจะเป็น มันกินทุกข์กินยาก เก็บผักกัน
เก็บผักสดๆอยู่ในสวน ข้าวกินน้ำนำกันเด้อ พี่น้องปองปาย
ข่าวเยอะ
บ่ได้ยินเขาเริ่มกันไปเถอะ
ก็ทำงานไม่เลยพอสองหลบ
คือจะบ่เห็น เห็นบ่
หัวอ่อนหัวอ่อน
ว่าคะแนนแนมหาคน
เก็บผักแพรวพี่น้องเอ้ย กินกับไข่ลูกก่อน
พอได้ยินแต่เสียง
แต่ตอนมันช่วยแล้วนะ ได้ไปแล้ว
ตำหมักทั่วใส่มะกอก
ผักสด เช็ดเสื้อตัวเองแหละพี่น้อง หนาวเนาะ โอ้ยลูกสาวก็บ่มากินข้าวนำเนาะ
เป็นการหาน้ำเท้า
เป็นว่าเนาะ
แดนเป็นน้ำน้ำเท้าไปเลย แกงหนักตอนโลกแกงอะไรได้แบงมาผิดอ่ะ
อืม
จะให้ใจแค้นดอกสิ
มา
ใช้แกงทำไม
เอา
แม่น้อง
เอามาเอา
ในท้องแกงยังไม่แล้ว
เสือก็เปื้อนละ
บ่ลูก ป้าน้ำส้มแล้วถือจ้างก็บ่ออก
เอาให้มันเราสองคน
บอลมันนินก็พอละคือผับบุมีบ่
สร้างบะหมี่
พอแล้วกินน้ำกัน
หมดเท่านี้สุกุกะเงินบ่หลาย บ่ถือใครลูกเจ้าของนะ
เชิญ
เชิญอีก
เชิญเนี่ย
เชิญกินขี้ตัวเองแหละเจ้า
อาชีพอยู่
เอาแกงมาใหม่มาในเด้อ
น้องสาวก็เอาไปเลย แซ่บไหมครับตำชัว
เชิญที่นี่ค่ะลูก
มันเป็น
อืมบอกว่าเป็นปลาข้าว เป็นยังก่อน
มันคือปลาสุกเกลือ กระปูมาแกง
ข้าวอยู่สวนวันนี้พี่น้องวันนี้จะกินข้าวเช้า
เช้ากับบ่เช้าแล้ว
สิบโมง
ฉันมองไปเลย ข้าวสวยจ้ะ พากันเก็บเอาน้ำสวนนี่เลยพี่น้อง
แข่งกับแม่
สบาย มีสวนสบาย ติดตามจ้ะ
แกงใหม่แล้ว
ชู้ว่ะ
เอา
มันใช่เหมือนเถอะ อ่ะอ่ะไม่ใช่
สองสอง
บ่ เขามาส่ง ลูกลาทั้งดอกลาลาทั้งดอก อ่ะรู้ไหม เราแต่เขาอยากไป อืม แกงน้ำมันดอกมาทั้งนั้น
นั่งทากินพี่น้อง เขาเอิ้นจะกับไป
ไม่ได้ยินสิ
หลานเรามันบอกแล้วเออ
มันก็กินเริ่มแค่
เป็นคนมา
เบบี้ เบบี้ดัก
จ้า เห็นเห็น
เออมันจะเอาไปสัก
ยินได้
นี่ตัว
วู้ อยู่สวนอามา กินข้าว จ้า
เขาสวนแมงเขาป่า
มาแล้วไม่ตัวเดียว มันว่า
ฟัง
มันว่าได้ไหน
อืม
ไม่ทำผมค่า ค่าจะได้ดูหรอเอาแกทำไมไปเรียกเอา มันว่าได้ไหน
ใจมาดอกไปเรื่องไปเลย
ไหนมา
กินข้าวป่าอีก
มาไล่จังต้องสวย
เออ
กินน้ำ
สบายนะทำไมมันไปใกล้ๆนั่นเราจะได้พักกันกันเด็ดเอา
ครับ อยากกินผักอย่างก็คว้าแล้ว
มันกินที่พุ่นดีแคลอ่ะ
แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย เข้าใจปะ
เอามาเอฟซี
เอฟซีสนับสนุนครับ
เอฟซีตัวยงบ่
เป็นไหมคะ
น้ำตายอีกแล้ว
เขาอยู่ สายโทรทัศน์อะไรนะคน
มันมันได้ของ
อืมเจ้าเนาะ
กินไม่ทำมาแข็ง
มันไม่ใครด้านเนาะเอามือเนาะ เอาเพีย อืมแกงหน่อไม้ก็แซ่บแซ่บเนาะ
แบบนั้น แล้วอยู่ผ่านแล้วลงกับไปพ่อ ของหมัก
ผมก็กินไว้สิจ๊ะ
เดี๋ยวกินข้าว
หืมไข่นะมันก็กินไว้
อืม
โผแห้งเลย โผแห้งอยู่เนาะ
ซอยกิน
หน่วยละคำ หมักเลงตอน
ไปฟอบุฟเฟ่ต์ผัดบ่กิน
อืม น้อยหนึ่ง
กินได้ข่อยก็ หลายก็แมงบ่อยอยู่
โย่แนวกินน้ำบ่หมักค่ะ มันบ่แซ่บ ไม่ใช่ได้แล้ว เงินก่อน แล้วมัน หมักไปกินไปเห็นได้ไปจนเขาเขาก่อน อยากเขาลุก
นางเอกครับ
ยายเขาขายน่าจะเป็นรวยนะพี่น้องยายเขาลุก
ธุรกิจทำมางาน
อยู่กับลม
เปิดแฟลชเผย
ผู้บอกผู้โผล่บ่แนว บุกนะอันนี้นะ
มันมัด
ตำตัวจะกรอบแซ่บๆนะ
ลมก็แห้งแห้ง ว้าวนะคือที่นี่
รับได้
มันยินแต่เสียงลมจังเนาะ
คอมเมนต์บอกเลยเด้อพี่น้อง ได้ยินบ่ถ้าบ่ได้ยินเราจะไปซื้อไม้มา อืมเอาจริงเอาจังพี่น้อง
มันจะนั่งกรอบกรอบ
หั่นอะไรไหม
แพงดอกที่จะหาสิบพันนี่
จะบ่
อืมไปซื้อเอาดอก
คือมากินโชว์นะ
สวักสวักว่ะ
ซื้อปลาหมึกซื้อกุ้งมาแล้วก็สิกินเนาะ
แกงน้ำมันก็คักเนาะ
พี่บ่ยังให้ถ่ายคลิปคู่มือบ่ติ ใช้แต่คนจะคลิปอยู่
เรากินมันเป็นแต่แซ่บพอกินจ้ะ แต่เรากินไว้ใช่
บ่
แทนกินไว้ ใช่ไหมใช้กินมืด
ลมพัดเนาะ ใส่หมวก
แกงหน่อไม้ใส่หมักแปบนะ กระดูกหมอกกระดูกหมูบ่พรเขาบ่มี อยู่ดงอยู่ป่าเนาะไปหาที่หมูป่าประทัดมัน
ที่บ้านดง
มาทู่กับมาทู่ข้างตู้สามปีแล้วเนาะ
ปลานิ่นก็ยังจุ
สี่ปีนะ สามปี
มันแกงสมัครแป๊บเนาะ
ครับคือกัน
เดี๋ยวไปเนาะ
อืม แซ่บบ่แซ่บเนาะเอ้ยข้าวบ่ติดเนาะ คันได้กินแล้วก็ไปซิเลย คันบ่กินแล้วก็แล้วไป
อยากมาได้ข่าวก่อน เป็นรายได้เดือนละล้านแล้วค่ะ
ข้าวเหนียวฮ้อน
ของกูยืนเฝ้ามันอยู่
บะ
อืม บอกมัน มันถอยมันมาจะกินได้กินจักอันแหละ
ๆใส่หมากกระเบือนี่มั้ง
อืมมักมันตักอีกน้อยนึง
<laughs>
เอาไปอีก
แม่บอกว่าเอาเต็มเต็มเอาอีก
มันจริงนะ บุกไปแล้วนะ
อยู่
นี่ก็
จากเครื่องเริ่มไปเฮ็ดไปนั่งเขาก่อน นั่งกิน แล้วเขาก็เอา
ง่ายนะ
ให้นางสุดใจ
มันเหียนเนาะ
อืม คือแต่เกลือ
ครับ ชื่อมัน คือภาษา
ฝึกนะ
ไม่พูดชิ ลืมแล้ว ลืมแล้วเห็นแต่มัน โคตรจะเต็ม
อืม อิ่มละ ไหวละ
เด้ ตักเครื่องยังมาแล้วพี่น้อง
ใส่หางพักใส่กระปูแกงมายัง
ผักก่อน
นั่งบ่คักพี่น้องเอาไปก่อน
กะไปกันนี่จะกระนางพัด
เป็นถึงนั่นเลยเป็นถึงเลย
ทำตัวเขาเบิด
แบบเนาะน้ำมันจะอัดบวบๆ
เข้าก็เห็นห้อยเฉือเลยพี่น้อง
ผักไปเขาเบิ้งเนี่ย เฮ้ยเป็นเหงื่อพริกนี่ผักทำปอมจากนอก ยางจากขนาด
หมดพักก่อน
ทานพัฒนาผักบัวขนาดผักนอก เหนื่อยซื่อๆโคตรเขา
จบไปเถอะ
เพื่อเพื่อเพื่อไปไปเลยเพื่อ ไปผู้ออกคนทีแม่ หาตึกเงินเงิน ไปมาโตข้างหลังก็ยังอยู่บ่
จบคลิป ยังแม่ยังสองแม่ เป็นไง
ต้นนะ
จบไหมนะคะ
เอาเป็นว่าจบคลิปไว้ซำนี้เนาะพี่น้อง หมู่คู่บ่จุผู้ทุกคนผู้ใดเข้ามาเบิ่ง
เวลาก็แซงเลยเด้อ
อย่าลืมกดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อขอมกขอบใจหลายๆบ๊ายบาย